สวัสดีครับชาวนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบเจอกันเช่นเคยนะครับ ที่บ่อตกปลานะครับ ก็วันนี้มาตกปลาที่บ่อบ้านสวนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีเครื่องมือเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ จะมีการเพิ่มกล้องเพื่อจับทุ่นนะครับ จ้องทุ่นนะครับ เราจะดูว่าการที่ปลาอาการเป็นยังไง ปลาปรากฏอาการเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ ว่าผมมาติดตั้ง มาเพิ่มเติมกับเครื่องมือถ่ายทำ YouTube มันจะโอเคไหมนะครับ ก็ตามมาเยี่ยมชมกันครับ ตามมาลุ้นกันครับ โอ้โหไอ้บัวมาแล้ว โอ้โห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  ว่าแต่ปลาเล็กหามันเลย เบา โอ้กว่าจะจับได้ครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับ ข้าวอยู่ โอ้ย แต้มที่สองครับ ครับวันนี้ขอสรุปสั้นๆนะครับวันนี้มามีการตั้งกล้องเซตทุ่นนะครับจ้องทุ่นนะครับ ก็ได้ปลามา2ตัวครับก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับในการ ใช้2กล้องคือกล้องถ่ายปกติแล้วก็กล้องสำหรับจ้องทุ่นนะครับ ก็ยังไงถ้าท่านผู้ชมหรือแฟนคลับผมหรือคนที่หลงเข้ามาถ้าชอบในคลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ